สำหรับชาวยุทธแล้วมนต์บทนี้น่าจะเหมาะมากและก็คงจะถูกอกถูกใจสำหรับ นักบู๊ชาวชอบชาวยุทธนักบู๊ทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจรปภ นักมวยหรือนัก ต่อสู้ต่างๆนะครับ มนต์บทนี้ชื่อมนต์ หนุมานเผาลงกานะครับ บทมนต์มีว่าโอมขมิ้น ลิ้นกูเป็นทองแดงหัวกูแข็งเป็นกำแพงเจ็ดชั้นโอมหันยิงหัน โอมคงยิ่งคงสารพัดสิคงคงทั้งนางคงคงทั้งนอนคงทั้งยืนคงทั้งตื่นคงทั้งหลับ คู่ระงับทั้งแข้วคู่ระงับทั้งง่าหัวแหวนอันมีค่านางไม้อันมีผีโอมหุนลู่หุนลู่สวาหะ มนต์บทนี้เป็นมนต์ หนุมานเผากรุงลงกานะครับ ฟันแทงไม่เข้าไฟไม่ไหม้นะครับ ท่านให้เสกใส่ขมิ้นเจ็ดฝานนะครับจำไว้ให้ดีนะครับเสกใส่ขมิ้นเจ็ดฝานนะครับ จะเสกสามจบก็ได้หรือเจ็ดจบก็ได้ ป้องกันได้สิบสองคนนะครับคำว่าป้องกันได้สิบสองคนนี่หมายถึงว่า ครูคนเดียวที่ใช้มนต์บทนี้หมายถึงสวดคนเดียวเป่าคนเดียวสามารถคุ้มครองคนได้สิบสองคนนะครับ ครูคายนะครับก็คือ ขันห้าสิ้นผืนแพรวาเหล้ากล้องไข่หน่วยแล้วก็เงินหกบาทนะครับซวยสี่อันนะครับสำหรับคายครูคายเรียนนะครับแล้วก็คายใช้ด้วยนะครับ